สวัสดีค่ะ พบกับเลิฟอีกแล้วนะคะ ในช่อง VIOLUV ค่ะ ก็วันนี้นะคะเลิฟจะมาคุยถึงเรื่องประเด็นประเด็นหนึ่งค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยก็มีคนเข้ามาถามแล้วก็พูดคุยเรื่องนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือประเด็นที่ว่าเรียนสัตวแพทย์แล้วตกงานหรือเปล่าค่ะ แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ ที่คนภายนอกจะมองว่าเฮ้ยเรียนสัตวแพทย์เนี่ยตกงานหรือเปล่าจะมีงานทำหรือเปล่า เนื่องจากว่าคนภายนอกเนี่ยอาจจะติดภาพจำที่ว่าเป็นสัตวแพทย์จะต้องทำงานเป็นหมอรักษาหมาแมว รักษากระต่าย รักษาหนูแฮมสเตอร์ อยู่ในโรงพยาบาลแค่นั้นใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยงานทางด้านสัตวแพทย์ยังมีอีกเยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เลิฟจะมาเล่าให้ฟังกัน ซึ่งเลิฟเองนะคะก็จะแบ่งงานเกี่ยวกับสายของสัตวแพทย์ออกเป็น 4 ประเภทใหญ่ๆนะคะ ซึ่งแบ่งเองไม่ได้มีใครบอกนะคะ โดยที่การที่แบ่งออกเป็น 4 ประเภทใหญ่ๆแล้วเนี่ยนะคะ เลิฟจะแบ่งตามความเกี่ยวข้องระหว่างคนกับสัตว์ ว่าเฮ้ยสัตว์กับคนเนี่ยนะมีปฏิสัมพันธ์กันทางไหนบ้างนะคะ หนึ่งเลยที่เราเห็นกันได้ง่ายๆก็คือการเป็นสัตว์เลี้ยงถูกไหมคะ 2ก็คือเป็นสัตว์ทดลองนะคะ 3 หลายๆคนอาจจะยังนึกไม่ถึงนั่นก็คือ การเป็นอาหารนั่นเอง แล้วก็4เนี่ยจะพูดถึงเรื่องการรับราชการด้วยค่ะ ซึ่งเลิฟคิดว่าคลิปนี้เนี่ยนะคะก็น่าจะค่อนข้างยาวนะคะ เลิฟก็เลยตัดออกเป็น 2 EP นะคะ เพื่อที่จะได้ลงรายละเอียดกันแบบเยอะนิดนึงเมาท์มอยนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็สามารถคลิกกดติดตามได้เลยนะคะ กดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาด EP ถัดไปค่ะ เรามาเริ่มกันที่ประเภทแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คืองานเกี่ยวกับทางด้านสัตว์เลี้ยงค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกันดีนะคะ ที่จะเห็นสัตวแพทย์นะรักษาหมาแมวอยู่ในโรงพยาบาลสัตว์เล็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ หรืองานทางด้าน exotic เองนะคะ ตอนนี้ก็ฮอตฮิตกันมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าคนในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มที่จะหันมาสนใจเลี้ยงสัตว์แปลกกันมากขึ้นนะคะ มีทั้งงูนะคะ เต่าเอยนะ หรือว่าแบบพวกกิ้งก่าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มหันมาสนใจกันมากขึ้นนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับนะคะ นั่นก็คือวงการสัตว์เล็กเนี่ยนะ ตอนนี้นะ การแข่งขันเรียกได้ว่าสูงมากๆ โรงพยาบาลผุดกันเป็นดอกเห็ดเลยนะคะ แล้วไม่ใช่ว่าไม่มีการเจ๊งนะคะทุกคน เจ๊งมาเยอะเหมือนกันที่แบบได้ยินมาว่าแบบ โรงพยาบาลนู้นเจ๊งโรงพยาบาลนี้ปิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเนื่องจากการแข่งขันมันสูงนะคะแล้วก็เรื่องของการตลาดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะไม่ใช่ว่าแบบอาจจะมาเปิด ก็ได้นะสมัยนี้ก็ต้องคิดกันเยอะนิดนึงนะคะสำหรับใครที่จะเปิดโรงพยาบาลสัตว์เล็กนะก็งานสายหมอนะคะก็ไม่ได้มีแค่ในโรงพยาบาลสัตว์เล็กเท่านั้นนะคะแต่ว่าเป็นคุณหมอประจำอยู่ที่สวนสัตว์หรือว่าอควาเรียมก็น่าสนใจเช่นกันนะคะแล้วก็เลิฟก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการไปดูงานที่สวนสัตว์นะคะใครยังไม่ได้ดูก็คลิกขึ้นไปดูได้นะคะที่ตัวไอมุมบนขวามือตรงนี้นะคะงานในสวนสัตว์มันก็ไม่ใช่แค่งานรักษาอย่างเดียวนะคะมันก็จะเป็นรวมไปถึงเรื่องของการดูแลจัดการต่างๆนะคะเพราะว่าสัตว์ที่เราเอามาเลี้ยงเนี่ยเขาก็ไม่อยู่ตามธรรมชาติเนอะแต่ว่าเราต้องพยายามจัดสถานที่ให้มันใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดอะค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความยากนะคะของหมอที่ทำงานในสวนสัตว์นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีงานที่เป็นหมออยู่ในสนามบินค่ะทุกคนอาจจะนึกไม่ถึงกันนะคะว่ามีหมอสัตวแพทย์อยู่ในสนามบินด้วยนะคะเนื่องจากอาจจะเป็นการมีการนำเข้าสัตว์ต่างๆเข้ามาในประเทศอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องมีสัตวแพทย์ที่คอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องเฮ้ยตรวจโรคไหมมีโรคเข้ามาหรือเปล่าเนื่องจากว่าโรคระบาดต่างๆเนี่ยเราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็แค่ป่วยป้าหรือแบบตายอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของความมั่นคงระดับประเทศเลยนะเรื่องของโรคระบาดเนี่ยมันก็มีผลต่อเม็ดเงินแล้วก็ธุรกิจมากมายที่อยู่ในประเทศของเรานะคะมันเกิดความสูญเสียเยอะมากดังนั้นเนี่ยหมอที่เขาทำงานแบบทำงานทางด้านสนามบินนะเขตรอยต่อต่างๆพวกท่าเรือคลังสินค้าเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเหมือนหน้าด่านนะที่จะคัดกรองสัตว์เหล่านี้เข้ามาในประเทศเรานะคะซึ่งก็มีความสำคัญมากๆเลยทีเดียวค่ะนอกจากสายรักษาแล้วเนี่ยนะคะสายที่ไม่ได้ทำงานด้านรักษาเนี่ยก็มีนะคะอาจจะเป็นสายเซลล์นะก็จะขายพวกอาหารอุปกรณ์การแพทย์นะคะยาวัคซีนอะไรอย่างเงี้ย ก็สายเซลล์นี่ก็ได้ยินมาว่าก็อู้ฟู่อยู่นะ สวัสดิการเอยอะไรเอยเขาก็ค่อนข้างดีนะคะ แล้วแต่บริษัทด้วยนะแต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะอาจจะเดินทางบ่อยมากขึ้นสำหรับคนที่ไม่ชอบเดินทางไกลๆหรือว่าไม่ชอบขับรถอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่เหมาะกับสายงานนี้เท่าไหร่เพราะว่าเป็นสายงานที่ต้องค่อนข้างแบบ ไปพบลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ ลูกค้าเป็นพระเจ้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เคยได้ยินมาแบบว่า บางคนก็คือแบบ ลูกค้าบอกว่าช่วยไปรับลูกที่โรงเรียนให้หน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปเด้อ เราอาจจะมองว่าแบบเอ้ยเป็นเรื่องตลกนะแต่ว่าจริงๆแล้วอะก็ต้องทำจริงๆนะเพราะว่าเหมือนเราก็ต้องแบบคอย take care ลูกค้านิดนึงอะนะเพราะว่าเขาก็ซื้อของกับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เม็ดเงินมันก็ไม่ใช่น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งที่เราจะพูดในคลิปนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องของงานราชการค่ะหลายๆคนอาจจะยังนึกไม่ถึงว่าเป็นสัตวแพทย์ก็รับราชการได้เช่นกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าสัตวแพทย์ในกรมปศุสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจะเป็นสัตวแพทย์ในกรมทหารก็ได้นะ มันก็จะมีแบบว่าโรงเรียนทหารการสัตว์โรงพยาบาลสัตว์ทหารบกซึ่งงานพวกนี้มันก็จะแล้วแต่ว่าเราอะไปอยู่ประจำสำนักงานไหนของข้าราชการซึ่งงานมันก็จะแบบว่า เปลี่ยนไปตามนั้นอาจจะเป็นหมอเทศบาลก็ได้ถ้าแบบว่าทำงานเป็นหมอเทศบาลอย่างเงี้ยมันก็จะไปในแนวของการแบบว่าควบคุมประชากรสัตว์ออกไปออกหน่วยทำหมันวัคซีนส่งเสริมการฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแนวนั้นแล้วก็ถ้าไปทำงานในกรมปศุสัตว์อย่างเงี้ยบางทีก็จะเป็นแบบส่งเสริมปศุสัตว์ของเกษตรกรอ่ะทุกคนวัวเนื้อวัวนมทำยังไงให้แบบเกษตรกรได้ผลผลิตที่ดีเพิ่มผลผลิตอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปดูแลแนะนำแล้วก็แบบส่งเสริมเกษตรกรไปแนวนั้นแล้วก็จะเป็นแบบว่างานเกี่ยวกับเป็นหมอสัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เคยได้พูดเรื่องนี้ไปแล้วในคลิปที่ว่า เรียนสัตวแพทย์กับประสบการณ์การชันสูตรศพนะคะก็เดี๋ยวเช่นเคยนะคะจะขึ้นลิงก์เอาไว้ที่มุมบนขวามือนะคะเดี๋ยวจะมีตัว i เด้งขึ้นมานะก็กดเข้าไปดูกันได้นะคะซึ่งคลิปนั้นเราก็จะเล่าให้ฟังว่าเรียนสัตวแพทย์เนี่ยนะก็เรียนเกี่ยวกับงานชันสูตรซากอะชันสูตรศพของสัตว์ด้วยซึ่ง หมอที่เขาไปทำงานเกี่ยวกับด้านสัตว์ป่าอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ทักษะตรงเนี้ย ในการทำงานค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงงานนักอนุรักษ์ค่ะซึ่งก็เป็นงานในราชการเช่นกันก็อาจจะแบบไปประจำศูนย์ที่แบบอยู่ชายทะเลอะไรเงี้ยก็มีพี่หมอเคยมาพูดให้ฟังว่า เขาทำงานเกี่ยวกับด้านนี้เป็นนักอนุรักษ์นะคะแบบเต่าทะเล พยูนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่เราดูข่าวกันแบบมีสัตว์ทะเลเกยตื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบสัตวแพทย์เข้าไปดูแลอะไรอย่างเงี้ยไปช่วยอนุบาลแล้วก็ดูว่าเฮ้ยเขากลับสู่ธรรมชาติได้ไหมควรจะแบบต้องดูแลยังไงหรือช่วยเพิ่มประชากรให้มันแบบรอดได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นงานที่แบบว่าท้าทายแล้วก็ค่อนข้างแบบผจญภัยมากๆเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะยาวระดับหนึ่งนะคะเลิฟจะขออนุญาตตัดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ยังไงฝากติดตาม EP ที่2ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะติดตามชีวิตประจำวันนะคะอัปเดตว่าเฮ้ยแต่ละวันเลิฟทำอะไรบ้างนะคะเลิฟก็จะมีการแชร์อะไรต่างๆนะแชร์เรื่องราวในชีวิตที่เจอในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย ลงไปใน Facebook fanpage นะคะ แล้วก็รวมถึงเขียนบล็อก เขียนบทความอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ อยู่ใน Facebook fanpage เช่นกัน search คำว่า VIOLUV ค่ะ แล้วมาดูกันว่ากว่าจะเป็นสัตวแพทย์จะต้องเจอกับอะไรมาบ้างค่ะ แล้วเรามาผจญภัยไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย